โกโก้ต้องบริหารจัดการ ตอนนี้เห็นปัญหาเยอะแยะมากมายเลยครับหลายๆที่เจอภัยแล้งแล้วก็ผลกระทบตามมาก็คือ ต้นโทรมแล้วก็มีพวก แมลงมารบกวนหนอนเจาะต้นหนอนเจาะกิ่งครับเยอะแยะมากมายมาเลยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ ออเดอร์ประสานมาทางผมนะครับทั้งเนเธอร์แลนด์บังกลาเทศเบลเยียมนะครับ ทางเนเธอร์แลนด์ประสานมาขั้นต่ำยี่สิบตันนะครับแล้วก็ บังกลาเทศก็ยี่สิบตันนะครับกำลังเจรจาในเรื่องของคุณภาพอยู่ครับว่า ขอเป็นปรับคุณภาพมาด้วยนะครับเพราะเขาต้องการมาคือ คุณภาพเกรด เอ นะครับร้อยเม็ดไม่เกินร้อยกรัมนะครับแต่ผมกำลังจะนะครับเท่าที่ประสานงานกันทำงานอยู่ตอนนี้เพื่อให้ได้มีของได้นำส่งได้ง่ายนะครับก็คือเป็นเกรดคุณภาพเกรดรวมนะครับรวมคือมี A B C คือยังไม่แยกไซส์นะครับ ราคามาก็ตามใบเสนอราคาค่อนข้างจะให้ราคาที่สูงพอสมควรแล้วจะขอต่อรองเรื่องราคาขยับขึ้นด้วย พร้อมกับเรื่องของการเจรจาวางเงินนะครับวางเงินในเรื่องของ ไปถึงผู้ทำเมล็ดแห้งตอนตอนนี้คือสภาวะคือการจมทุนของหลายๆคนอยู่เขาต้องการความมั่นใจคือได้ ได้ขายแน่นอนนะครับหรือมีเงินทุนที่ไปทำเรื่องของเมล็ดแห้งให้เป็นการทำต่อเนื่องเขาเรียกว่า supply chain นะครับมาถึงว่ามีวัตถุดิบป้อนเข้าไปให้เรื่อยๆนะครับขั้นต่ำเดือนละยี่สิบตันนะครับคือหนึ่งตู้นะครับตู้แต่ละแห่ง ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการทำงานทางผมนะที่อื่นก็อาจจะโดนดิวเลินโดนประสานงานหลายที่หลายแห่งอยู่ก็ต้องจับมือกันครับใครมีอยู่ไม่พอเพียง นะครับหมายถึงว่าไม่ไม่เพียงพอนะครับในในในการนำส่งก็สามารถที่จะประสานเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันได้ในราคาและเกรดเป็นไปตามคุณภาพครับไม่ใช่ขายใครก็ราคาก็ได้เมื่อวานนี้ก็มี ท่านหนึ่งเดินทางมาหาก็เอาเมล็ดมาให้ดูคุณภาพนะครับ ก็แจ้งไปแล้วว่า ประมาณไหนยังไงถ้า มันมีหลายหลายไซส์หลายเกรดหลายคุณภาพเนาะนะครับก็บอกแล้วว่าถ้าราคานี้ถ้าเป็นแบบนี้ราคานี้ถ้าเป็นแบบ เม็ดแบบนี้ถ้าทำได้ดีขึ้นราคาก็จะดียิ่งขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะคุยกับทางคู่ค้าได้ด้วยว่าเราสามารถทำได้คุณภาพประมาณนี้จริงนะครับ ก็ที่เมล็ดส่งออกไปเบลเยียมก็รอ พี โอ อยู่นะตัวนี้นะครับ เห็นว่าจะขยับจากห้าร้อยกิโลก็จะเป็นตู้เหมือนกันนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมกลัวอยู่ตลอดคือว่าของไม่พอขาย แต่ตอนนี้คือลมผมจะเตรียมตัวที่ลงพื้นที่นะครับ ต้องแจ้งมามานี้ว่า ถ้าใครเอาชื่อผมไปอ้างตู่ ธรรมทำโกโก้หรือโครงข่ายโกโก้นะครับที่ยังไม่ได้รับมอบหมายทางผมไปนะครับอันนี้ท่านอัดคลิปอัดเสียงมาได้เลยแจ้งหาผมได้นะครับตลอดนะครับแจ้งมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมต้องเดินทางไปพูดคุยนะครับด้วยตนเองก่อนนะครับด้วยตนเองทั่วไทยครับผมต้องเตรียมแผนเดินทางแล้วนะครับ ไปคุยกับกลุ่มนะครับไม่ได้คุยกับเกษตรกรหรือผู้ปลูกนะครับประธานประธานกลุ่มที่ผมดิวประสานไว้เรียบร้อยแล้วครับนะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยเพื่อเตรียมรับงานรองรับงานอย่างแบบนี้นะครับที่ตั้งแต่ผมบอกให้ลงทะเบียนผมก็จะรู้แล้วครับว่าบางคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้เข้าถึงเลยไม่มีแหล่งเลยนะครับติดต่อมาหาผมก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็กลุ่มนะครับที่ทำมานะครับหลายๆปีที่ประสานร่วมกันอยู่ก็ติดต่อเข้ามา ก็ประมาณนี้นะครับที่เราจะได้เจอกันกับ คนที่ทำโกโก้ได้ไปแน่นอนครับ ใครติดตามงานผมก็จะเห็นอยู่ว่าโครงสร้างผมทำประมาณไหนเนาะนะครับ ก็จะไปคุยนะครับใคร ที่ยังเคว้งอยู่ติดต่อมาได้เหมือนกันครับคอมเมนต์นี้นะครับติดต่อมาหาได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเบอร์โทรติดต่อผมใส่ไว้ให้นะนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมอย่าลืมนะครับประสานเข้ามาตอนนี้ เป้าหมายเดือนละร้อยตันเนี่ย นั่นคือเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ แต่ตอนนี้มายี่สิบตันแต่ละแห่งเนี่ยก็ขอไปดูของก่อนนะครับขอไปดูการทำงานก่อนของแต่ละที่ผมอย่างที่บอกครับคนแต่ละแห่งเนี่ยนะครับผมบอกให้ขึ้นทะเบียนไว้แต่ด้วยปัญหาคือที่เราเจอไม่ใช่ว่าไม่มีที่ขายครับภัยธรรมชาติหนักมากนะครับ เราไม่มีต่อเนื่องก็ไปวางแผนในเรื่องของปลายปีนะครับตั้งแต่ตอนนี้ครับสี่เดือนข้างหน้าไปนะครับว่าเราจะทำไงให้มีต่อเนื่องสี่เดือนข้างหน้าไปข้างโน้นต่อไปโน้นนะครับตอนนี้เป็นเมล็ดที่อาจจะเป็นเมล็ดที่เก็บไว้นะครับไม่เกินหนึ่งปีที่ทำไว้ในเกรดคุณภาพตามที่เราเคยดีลกันไว้พูดกันไว้เนาะ นะครับฝากติดต่อด้วยนะครับฝ่ายกระจายข่าวด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเมล็ดแห้งผมต้องการเยอะมากเยอะจริงๆครับราคาสูงด้วยนะครับราคาสูงด้วยซื้อทุกเกรดทุกไซส์นะครับตามนั้นเลยนะครับสวัสดีครับตู่ธรรมทำโกโก้ครับสวัสดีครับ